นี่นะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะคิมก็แกะไก่ย่างนะคะ ออกจากไม้แล้วนะคะ ใส่กำมังไว้แล้วนะคะนี่นะคะ ตอนนี้นะคะคิมกับจ่อยนะคะ ก็ได้หุงข้าวนะคะ นี่หุงข้าวมาจากที่ห้องนะคะ เนี่ยเพื่อที่จะเอามาให้สุนัขจรจัดได้กินนะคะ นี่ค่ะหุงมาทั้งหมด3ถุงเลยนะคะเนี่ยคิมกับจ่อยได้หุงมาทั้งหมด3ถุงเลยนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราคิมก็จะเอาข้าวเนี่ยเทไป ในไก่ย่างนะคะ นี่คิมแกะไก่ย่างแล้วนะคะ แต่คิม จะบอกว่าอย่างนี้คิมจะแบ่งเป็นส่วนๆนะคะเพราะว่าหมามันจะอยู่เยอะมากๆริมเขื่อนใช่ปะคิมก็จะแบ่งให้ในส่วนนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ที่เหลือนะคะ ก็จะไปให้ในส่วนทางนู้นอีกนะคะ เดี๋ยวไป ตอนนี้ไปชมกันเลยนะคะเทข้าวเลยนะคะ แน่ เดี๋ยวเพิ่ง นะคะ นี่นะคะ น้ำปลาเรามีปะวะจ่อย
ก็ มีอยู่
เดี๋ยวจะเอาน้ำปลามาเทใส่ข้างหน้าหนึ่ง ติงเดินถอยหลังไปแล้วก็หยิบน้ำปลามา แน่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 จะใกล้ทำไมลูก
เดี๋ยวค่อยสับ
นี่นะคะที่คิดว่า
สับให้ตัวเล็ก
จะเอาน้ำปลาเทไปด้วยให้มันจะไม่ได้หอมๆนี่นะคะ
ตัวเล็กเดี๋ยวค่อยสับเป็นชิ้นละเอียดละเอียดให้มัน
นี่นะคะ เอาข้าวใส่อีกนะคะ วันนี้ข้าวเราเยอะนะไม่ต้องกลัวนะหมาได้อิ่มแน่วันนี้กินอิ่มเพราะมีข้าวเยอะมีไก่เยอะนะคะหมาจะได้กินนะหมาจะอิ่มแน่ๆนะคะเราจะใส่น้ำปลาไปอีก น้ำปลาจะหอมๆกันนี่ ตอนนี้ข้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้กันเลยนะคะเดี๋ยวจะไปดูน้องหมากินกันเลยนะคะ ไปดูน้องหมากินกันเลยนะคะ วันนี้นะคะคิมเอาถุงมาด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เอาถุงมาลอง เอาถุงมาลองนะคะนี่ เอาถุงมาลอง เดี๋ยวจะถุงมาลองนะคะ ต้องหาถุง เอาถุงมาลองไม่ให้นั่นหน่อย เนี่ยค่ะเดี๋ยว เราจะไปกันเลยนะคะนี่นะคะ เอาให้เลยนะคะนี่นะคะ อย่ากัดกันนะ อย่ากัดกันนะ แบ่งกันกินนะลูกแบ่งกันกินนะ นี่นะแบ่งกันกินนะลูกแบ่งกันกินนะอย่ากัดกันนะ นี่นะคะอย่ากัดกันนะลูก อ่ะเอาถุงรองนี่ อย่ากัดกันนะใครกัดกันโดนนะนี่เห็นไม้ไหมนี่ใครกัดกันโดนนะต้องขู่ไว้ก่อนต้องขู่ไว้ก่อน ห้ามกัดกันนะลูก แบ่งกินนะลูกแบ่งกินอย่ากัดกันนะใครกัดกันโดนนะ
เอ้ย
อย่ากัดกันนะลูก
ตัวนี้สองตัวนะจับได้ไหมน่ะ มันเข้าไม่ได้น่ะ
แน่แน่แน่อย่ากัดกันอย่ากัดกัน มาแล้ว มาแล้ว แน่แน่ ไอเสือ โอ้โหกัด กัดเลือดเลย กัดทำไมเนี่ยฮะ กัดทำไมเนี่ยฮะให้กินแล้วกัดทำไม ฮะ ให้กินแล้วกัดทำไม ให้กินแล้วกัดทำไมเนี่ยฮะ แน่แน่ใครกัดกันโดนนะนี่ไม้นี่โดนแน่แน่นี่เห็นไม้ไหมนี่ใครกัดกันเนี่ยต้องทำโทษแล้วนะ จะต้องทำโทษแล้วนะ
ตัวนั้นไม่เข้าน่ะ
เดี๋ยวกำลังจะมา แน่อย่ากัดกันนะโดนนะทำโทษนะ ลูกหมากินสิลูก เดี๋ยวมาฝั่งนี้ก็ได้ โดนทำโทษนะ ใครกัดกันนะโดนนะโดนนะให้รู้เรื่องนะ ไม่รู้เรื่องโดนนะแน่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  แน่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  แน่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 จะกัดกันนะ แน่แน่แน่จะกัดกันทำไมลูก แบ่งกินสิ ไอตัวนั้นกัดอยู่ตรงที่ข้าวหู
โหจับได้ไหมเนี่ย เลือดอาบเลย
ใครกัดกันโดนนี่ไม้เรียวนี่ไม้ต้องขู่ไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวต้องจับแล้วเอา ยา เอามาไหมวะ
นี่นะคะมันก็จะเป็น อันนี้เป็นบางส่วนไปเป็นจุดจุดหนึ่งนะคะตอนนี้คิมได้ให้อาหารในส่วนนี้แล้วนะคะสุนัข มันก็จะมีสุนัขจรจัดอยู่ริมเขื่อนยาวไปนู่นนะคะรอบต่อไปนะคิมก็จะทำการไปให้อาหารในส่วนทางนู้นบ้างทางซ้ายมือบ้างทางขวามือบ้างอีกนะคะ แต่ในส่วนตรงนี้นะคะ ได้กินแล้วนะคะเดี๋ยวไปชม EP 2 EP 3ต่อไปนะคะไปดูหมากินในส่วนทางซ้ายมือและขวามือของคิมต่อไปนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย